โอเคครับผมต่อกันที่ด่านที่ สาม นะครับ ใน Wings of Liberty Campaign เนาะระดับยากสุดของเกม Starcraft สอง นะครับ mission สาม แล้วมัวแต่โมอัปเกรดชำแหละทิ้งไปก่อนต้องการตังค์นะครับ โอเค marine ที่เหลือทั้งหมดเดินทางมา เราจะมากองที่หน้าประตู ที่แหลกเดี๋ยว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  barrack สร้างไว้ โอเค สแปมตัว เอส ซี วี รอไว้นะครับ ให้เขากองกันเพื่อจะไปรอช่วยเหลือทีมแรกนะครับ ผมจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกมานะ ใครตายถอยลงไป มีกระพยายามถอยหนีด้วย ทิ้งไว้ตัวหนึ่งอืม โอเค ที่เหลือกลับบ้านครับ โอเค เฮ้ย ลืม cancel
You want a piece of me, boy?
เข้าไปรอครับ โอเค วันนี้ก็มารอกัน เดี๋ยวมันจะมาฝั่งซ้ายก่อนนะฮะ แล้วก็อัปเกรดสองอย่างรอไว้ทั้ง damage แล้วก็ทั้ง armor มากันแล้วนะครับ
Here they come! Lock and load!
โอเคเป็นภารกิจที่รั้งรอทีมมารับนะครับ เดี๋ยวรอยาน battlecruiser ยานใหญ่มารับ มาโคไปหน่อยเนาะ พยายามจะไม่เสียเลือดเพราะว่าเรายังไม่มี medic ครับ จริงๆเราจะสร้างเองก็ได้แต่อย่างว่าแหละ
Additional supply depots required.
ผมจะใช้เฉพาะ โอ้มัวแต่โม้ supply block ครับผม เราจะใช้เฉพาะ medic ที่มีให้ในเกมเท่านั้นนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเสียจังหวะเนาะ
Not enough minerals.
To anyone hearing this message, we're pinned down near Backwater Station.
นี่ครับ marine ออกจากถ้ำนี้มา ผมก็มาละยืนรอซะเลยนะฮะ
Please assist.
ได้ละ
Additional supply depots required.
ขอไปเป็นทีมกันข้างบนตรงนี้ เดี๋ยวมันจะเอาตัวบินมานะครับ อัน นี้
Thought we were goners there.
เป็นด่านที่ผมชอบมากด่านหนึ่งเล่นบ่อยอยู่นะฮะอ่ะถ้ามีจำตรงไหนผิดก็ขออภัยนะครับ ดักคอไปก่อนเมื่อไม่ได้เล่นนานแล้ว เล่นเมื่อก่อนบ่อยมากใช้คำนี้ดีกว่า แล้วล่าสุดก็เพิ่งเล่นไป แต่ว่าเล่นในระดับระดับ normal นะครับแต่ระดับยากสุดเนี่ยมันไม่ได้แตะเลยนะครับ
Upgrade complete.
ตั้งแต่ได้ achievement
You gonna give me orders? This better way.
เออ
Coming through.
อ่ะ spam marine ไปแล้วเดี๋ยวเราจะรอทีมที่สองนะครับ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวรอเขามาก่อน ตอนนี้ก็กันการบ้านไป spam เอส ซี วี ไปนะครับ อันนี้จะเอาจนเต็มเลยนะ จะเต็มอีกแล้วครับ
Not enough mineral.
We could use some help here.
ระวังฮะ โอเค ข้างบนมายัง ยัง
Multiple air bogies detected.
อ่า มีมาแล้วครับนี่มาเทว่าแอร์โบจี้
E T A, right the hell now.
จะมาในอีกเดี๋ยวนี้แหละ
Additional supply depots required.
ไทกัสจะกวนๆหน่อยนะตัวละครตัวนี้
Will do.
แต่จะได้ในตอนจบเนาะ พูดแค่นี้พอนะครับ เฮ้อ อ่ะ ดันไปดีลกับไอ้เม้งไว้ จี จี ไป โอเค อย่าผม spoil ไง ก็เป็นเกิดไว้แค่นี้พอแต่ก็อย่างว่าแหละ เราผมถือว่าคนที่มาดูเนี่ยเสพในเรื่องหมดแล้วนะฮะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้พูดถึงเนื้อเรื่องเลย เราข้ามทุกส่วนที่เป็นเนื้อเรื่องเนาะ ถ้าเขาจะดูเนื้อเรื่องเขาก็ไปดูคลิปเนื้อเรื่องแล้วใช่ไหม โอเค อ่าระหว่างนี้เนี่ยผมสร้างไปเรื่อยๆแล้วเราก็จะลงเป็น rack สามนะครับเร่งความเร็ว เราจะไม่ใช้ add-on อะไรทั้งนั้นเลยนะฮะ ยังไม่มานะ แล้วก็อาจจะขอเบิก เอส ซี วี สักสี่ตัวนะครับ แบ่งสอง สองไปสร้าง ตัว บังเกอร์ ไว้มุมๆหน่อยนะฮะ โอเคแล้วก็ไปซ่อมด้วย เรา split แบ่งไปฝั่งบนบ้าง โอเค ยืนพอดีพอดีหน่อยประมาณตรงนี้อย่าออกไปเยอะเกินนะครับ
Upgrade complete.
อ่าฮะ เออ เอส ซี วี เองไม่เกี่ยวออกมา <laughs> โอเค โอเค เมเดละ ทีมที่สองมาแล้วเราติดกับโดนเซิร์กล้อม ถ้าใครได้ยินเราแล้วมาหาเราได้ช่วยเราหน่อยได้โปรด ป่ะ ไปแล้วแค่นี้พอนะครับประมาณสิบสองนายโดยประมาณ ระวังหน่อย โอเค มาช่วยแล้วฮะ เตรียม medic วิ่งเก็บ แล้วไปเลย แกนี่มาได้ทันเวลาพอดี รอก่อนเรากำลังไปหาแล้ว มัวแต่โม มันตามตูดมาแล้วครับ เฮ้ย medic no medic แรก อ้า จี จี ไปครับไม่เป็นไร เดี๋ยวจะมี medic ตัวที่สองนะฮะ save marine ไว้ medic ไม่น่าอยู่หลังเลยปกติที่ผมโดนผมก็จะโดนแค่ marine นะครับแต่เมื่อกี้ medic ดัน ไม่รู้จะพาจับหูยังไงนะ จัด macro ไม่ดีนะก็เลย จี จี ไป โอเค สแปมไป ระหว่างนี้เราจะลง turret ด้วยนะครับ
Not enough minerals.
เพิ่มเติม เพราะเดี๋ยวมันจะมา เพิ่มอีก
Not enough minerals. Not enough minerals.
อ่าฮะ แล้วเราก็จะรอนะครับ ตอนนี้ก็เดฟๆไปเนาะ เหลืออีกสิบสองนาทีโดยประมาณนะฮะ เวลาในเกมเนี่ยจะเร็วกว่าเวลาที่อัดคลิปนะครับ เพราะว่ามันเป็นเวลาที่ใช้ speed แบบ faster นะฮะ เป็น speed มาตรฐานของการเล่นโหมด versus เนาะ ซึ่งในระดับยากสุดปรับไม่ได้นะครับ ถ้าต่ำกว่าระดับยากเป็นระดับยากระดับกลางๆระดับต่ำกว่ายากสุดเนี่ยจะสามารถปรับความเร็วได้ด้วยนะ เผื่อใครที่เล่นไม่ทันอะไรอย่างนี้ ก็ปรับได้เนาะ เฮ้ย ทำไมมันไม่เล็งฐานเลยอะ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ ตกใจนะครับ แบ่งไป หลอนเลยอะ โอ้ โอเค งั้นลง แหลกผมลงแหลกสามอยู่แล้วแหละ แต่ยังไม่ใช่เวลาตอนนี้ไง ที่ตั้งใจจะลงไว้อะ อ่ะ ตั้งเพิ่มเลยแล้วกันนะฮะ ไม่ได้ละ เอ ไอ กวนมากครับผม ไม่ตีแหลกเลยฮะ ตี marine ก่อนเลย อ่า แหลกสามตัวนี้ผมจะเยื้องๆหน่อยนะครับ เพราะว่าจะได้มีช่องวิ่งออกไป เรายังเหลือทีมกบฏอีกทีมนึงที่ต้องไปช่วยนะครับ มีอยู่สามทีมเนาะ เพิ่งช่วยไปสองเองนะครับ ภารกิจหลักก็ล้างรอยานมารับ ภารกิจเสริมก็คือไปช่วยทีมกบฏนะครับ เหลืออีกจุดนึง เดี๋ยวรอไปพักใหญ่ๆ โอเค เอส ซี วี ผมเกินแล้ว แบ่งมา
What's going on?
เดี๋ยวรอซ่อม
Our S C Vs are under attack.
มันก็จะเริ่มส่งมา ตัวบินตัวเบิร์นอะไรก็จะจะเริ่มมารัวขึ้นหนักขึ้นนะฮะ
I can't build here.
โอเค
Yeah.
อ่า เราจะเอาตัวที่เลือดน้อย เข้าไปแล้วกัน ไม่มี medic heal ให้ตายเถอะ medic ตายโชว์เลยเนี่ย <laughs> มาซ้ายบ้าง
Keep at it, boys.
โอเค
A ride's on its way.
ทำไปเรื่อยๆเพื่อน ยานกำลังมาแล้ว โอเค เดี๋ยวสักประมาณนาทีที่เจ็ดที่หกนะ เดี๋ยวช่วยทีมที่สามเสร็จก่อน กลับมาเนี่ยเราจะต้องลง barrack รอบๆนะครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีแบบส่งตัว drop อะครับ จะมา drop ในฐานแล้วด้วยเนาะ
Base is under attack.
เดี๋ยวมันจะมา stealth เรา stealth mineral line เรา อันตรายนะฮะ เฮ้ย เอา baneling มาแล้วนะครับ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว ระดับยากสุดนี้จะใช้ baneling หนักมาก แล้วก็จะมีทั้ง roach มีทั้ง hydralisk นะฮะ มาแบบหลายชนิดมากอะ ในขณะที่เรามีแค่ โอเค ศัตรูล้อมเรา มีใครอยู่บ้าง มาสนับสนุนด่วนเลย ไปครับ โอเค อู้อู้ระวัง อู้ spine crawler เสร็จแล้วเหรอ ออกมาช้าไปใช่ไหม ปกติเดี๋ยวเวลาเราผมออกมาเนี่ย spine crawler ตัวนี้จะยังสร้างไม่เสร็จนะ ไม่เป็นไร เราก็ยิงแบบ deny มันก่อนที่มันจะสร้างเสร็จอะไรอย่างนั้น เราจะส่งไปแค่ตัวเดียวนะครับ เพื่อให้มันทิ้งระยะห่างจากตัว spine crawler ตัวนั้นนะครับ ขอบใจที่มาช่วยนะ เราไปด้วยอยู่แล้ว เยื้องๆหน่อยนะ เดี๋ยวมันจะตีเรา เห็นไหมถ้าสมมติเรามากันหลายคน มันจะฉกฟรีนะฮะ โอเค ไม่เป็นไร ยังไม่มีใครตาย ต้อง save ให้ได้มากที่สุด อ่าฮะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราสร้างคืนอีกสองนะครับ ระหว่างนี้จะใช้ประมาณสี่คนช่วยกันสร้างรอบๆ ลงบังเกอร์ สองอันที่ผมเพิ่งทำลายไปเนาะ เพื่อเอาเงินช่วงแรกมาใช้นะ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย การทำลายบังเกอร์เนี่ยได้เงินเท่ากันนะครับ ใช่ไหม ได้หนึ่งร้อย เท่ากันกับราคาที่เราสร้างมันเลย เผื่อตรงนั้นไว้แล้วกัน สร้างเสร็จก็กลับไปขนต่อ เห็นไหมมันเริ่มลงมาละ เริ่มจิกรถบรรทุกเราเล่นแล้ว เริ่มเอาตัวบินมา เริ่มมาลงตรงกลางเห็นไหมมันจะเริ่มแบบ เริ่มมาทุกมุมของ map แล้วนะฮะ ฉะนั้น อ่า เอส ซี วี มา
You scared me.
เอ้ยเอ้ย creep crawler เก็บ creep
That's fine.
โอเค ในเวลา เข้าไปข้างในครับ เอส ซี วีตัวนี้เนี่ยจะให้เขารอนะ
Bad news. Big job, huh?
ก็ตัวนี้ไปอยู่ข้างบนนะเอ้ย ข้างบนมีสี่แล้ว
You're the boss.
โอเค อยู่ข้างล่างไว้ มารีนพยายามหามุมสอดแทรกนะ
Aye, aye, sir.
ตรงนี้ ประมาณนั้นพอนะ Baneling เริ่มมานะครับ อันตรายแล้ว ต้องเหลือช่องว่างให้ เอส ซี วี ได้เข้าไปซ่อมบ้าง <laughs>
Sure thing. In the rear with the gear.
โอเค ถึงไหนละ ลงครบ
Been waiting on
มาสองเข้าสองไปหนึ่งตรงนั้น
This better be good.
อ่า อีกห้านาทีหกนาทีสิโดยประมาณนะครับ เกือบหกนาที รอไป ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วเนาะ ภารกิจเสริมเสร็จหมดแล้วนะครับ ล้างยาวๆ ฝั่งนี้เยอะแฮะ แบ่งไปนู้น
Mineral field depleted.
<laughs>
Been waiting away. Coming through. What's going on? This better be.
ผมจะแบ่งบางส่วนไว้ตรงกลางด้วยนะครับ โอเค
Mineral
ที่เหลือก็ปล่อยมัน drop มา
base is under
Hold out just a little longer.
รออีกสักแป๊บ นึงนะ
We'll be getting out of here soon.
เดี๋ยวเราก็จะได้ออกไปแล้ว ในไม่ช้านี้อ๋อไม่ละ แต่พอคิดตรงนี้ลงก็โดนข้างบนยิงนะครับ เราต้องคุมเท่าที่คุมได้เนาะ
We could use some help here.
โอเค อืมอืม ตรงกลาง
Standing by.
ไปฮิวหน่อย
Ooh, sounds serious.
อ่ะ เดี๋ยวให้เขาให้เขาเดิน
Hmm, that's a serious outbreak.
อ่า ประมาณนี้ให้เขาเดินพาโทรนะ ครับ
I'll take care of it.
เขาจะเดินไปเดินมาแล้วก็ไล่ฮิว ซ้ายขวาดีกว่า จะได้ทั่วถึงนะ ทั่วเนาะ นี่ โอเค supply drop เผื่อไว้ supply depot นะ
Base is under S C Vs are under attack.
เฮ้ย เบนเบนเออซ่อมซ่อมซ่อมไม่แล้วน่ะ เกือบนะครับ โอ้โดนเต็มเลยเมื่อกี้มารีผมหายอ่ะ Baneling มาประมาณสองตัวเองนะ โอเค เกือบนะครับ โอเค ฝั่งนั้นเคลียร์ เหลือแค่ตรงนั้น และที่เหลือก็ประจำตรงกลางสักหน่อยนะฮะ ทั่วถึงทั่วถึง spam marine ไป รอไปนะครับมาฝั่งนี้เริ่มเอา baneling มาแล้ว มาลุ้นกัน ยังไม่เท่าไหร่นี่ไฟยังไม่ไหม้เลยไอ้ฝั่งนี้ไฟไหม้นะฝั่งข้างล่างเหมือนข้างล่างจะมาหนักกว่าเอ้ยอยา เปรียงเข้าไปเต็มหน้านะครับ
Base is under attack.
มาเริ่มลงใน base แล้วนะฮะนี่ drop กลาง base แล้วก็เลยต้องมีเลยต้องมีแบบบังเกอร์รอบๆฐานเนาะ เมื่อพังก็สร้างใหม่ครับ สแปมไปแบ่งขึ้นบนหน่อย
Base is under attack.
โอเคนี่มาลงด้านในด้วยนะ
Base is under attack.
เอาละตัวบินมาอีกละ Hydralisk ทันไหมไม่ทันโอ้ยมาเยอะมากอะ ปกติโอ้ เอส ซี วี น็อกไปหนึ่งครับ นี่ปกติระดับที่ผมเล่นน่ะระดับยากที่เล่นบ่อยๆจะเป็น hard ธรรมดาแล้วมาเอาอยู่เลยเนี่ยพอเป็นยากสุดเอาไม่อยู่นะครับ เอส ซี วี สี่ตัวฝั่งละสี่ ไปเติมไปแทนครับ เอส ซี วี ตัวนั้นบอกกลับบ้านไม่ได้ ไม่เป็นไรอยู่ตรงนั้นแหละ อีกนาทียี่สิบวิล้างไว้ เอส ซี วี น็อก ไปซ่อม เพราะที่บ้านก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ
Attack.
มันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเริ่มไม่ได้ใช้แล้วมัน เนี่ยครับตังก็เยอะแล้วใช้ไม่ทันแล้ว
Commander, this is Matt Horner.
อย่าขวางอย่าขวางอย่า ขวาง
Just hold on. Cavalry's on the way.
ผู้การนี่คือแมทฮอนเนอร์นะรอก่อน
No rush.
Cavalry นะครับยาน cavalry สิไม่ใช่ตอนแรกผมนึกว่า battle cruiser cavalry ครับใหญ่กว่าใช่ นี่ลงกลาง mineral line เลย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับสามสิบวิสุดท้ายมันจะมาหนักมาก ดูแค่นี้นะฮะ เอส ซี วี บอกเอาอยู่นะ ข้างล่างโอเคไหมเอาอยู่ครับเยี่ยม สิบวิครับ
Base is under attack.
ในฐานเริ่มไม่มาละมาแต่ข้างนอกผมมาแบบต่อเนื่องเลย โอเคเป็นอันเสร็จพิธีด่านนี้จะจบเวลาพอๆกันเท่าๆกันเนาะเพราะว่ามันต้องรอเวลาอยู่แล้วนะครับ จะไม่เร็วไม่ช้าไปกว่ากัน ประมาณนั้นครับ คาวารี่เรามารับแล้ว ขอบคุณครับที่มาสนุกสนานด้วยกันนะเดี๋ยวมาลุยกันต่อด่านต่อไปในคลิปหน้าครับผมคลิปนี้แค่นี้แหละสวัสดีครับ